คนเริ่มสงสัยแล้วนะพี่
ครับ
ทรัมป์เนี่ยบอกว่าประธานาธิบดีเวเนซุเอลาเป็นพ่อค้ายาเสพติดแล้วก็ไปบุกเด็ดหัวเขาอุ้มเขามาเลยเอาแล้วทีฮุนเซนน่ะทั่วโลกรู้ว่าเป็นหัวหน้าแก๊งสแกมเมอร์นี่เราบุกไปเด็ดหัวมั้งได้เปล่า
มึงเป็นมหาอำนาจเหรอ
เอา
ไทยกับอเมริกาเนี่ยใครเป็นมหาอำนาจอเมริกันเป็นมหาอำนาจมันทำอะไรก็ได้ถ้าไทยไปทำอย่างนั้นเนี่ยจะโดนต่างประเทศเขาบอยคอตฮะ
ค่ะ อ่ะ อ๋อ
เขาจะบอยคอตเขาจะแบนเราเขาจะไม่คบค้า
งั้นมหาอำนาจประเทศอื่นทำแดนได้ไหมเล่า
คืออย่างนี้มหาอำนาจเนี่ยมันก็อยู่ที่เขาเรียกว่ามันอยู่ที่ผู้นำของเขาด้วยเพราะคนเนี่ยมันอยู่ร่วมกันด้วยกติกาของโลกด้วยกฎบัตรสหประชาชาติว่าเราจะไม่ลุกรานประเทศอื่นด้วยกำลังทางทหารถ้าประเทศไหนเขามีปัญหากันเนี่ยก็ให้เขาเจรจากันเหมือนยูเครนกับรัสเซียเนี่ยเหมือนไทยกับเขมรเนี่ยแต่การที่เราจะไปบุกเขานะและไปยึดอำนาจรัฐบาลเขาไปจับตัวประธานาธิบดีเข้ามาเนี่ยมันผิดกฎบัตรสหประชาชาติตอนนี้สหประชาชาติเขาก็พูดแล้วนานาชาติเขาก็พูดแล้วเพียงแต่ว่าอเมริกันเนี่ยนะในด้านหนึ่งเนี่ยเขาได้รับผลกระทบ
อ่ะ
จากภัยความมั่นคงจากเวเนเนี่ยก็มีส่วนทั้งเรื่องยาเสพติดก็มีส่วนบ้างแต่คงไม่เยอะมากขนาดเท่ากับโคลอมเบียหรอกพูดตรงๆใช่แต่ว่ามึงเป็นอเมริกาเหรอ
เราก็ได้รับผลกระทบด้านความมั่นคง ไม่ใช่
ก็มึงไม่ใช่อเมริกาไงเอาเป็นว่าเวลาเขาเข้าไปในคารากัสในเวเนซุเอลาเนี่ยใช้เงินเป็นแสนล้านนะ แล้วสามารถปิดระบบต่อต้านอากาศยานได้ใช้เวลาปฏิบัติการแค่3 ชั่วโมงแล้วจับประธานาธิบดีได้โดยที่ไม่เกิดสงครามใหญ่อะคุณมีอาวุธยุทโธปกรณ์ขนาดนั้นไหม
แต่มีระเบิดตุ้มๆในเมือง
คุณก็ไม่มีนะถ้าคุณไปบุกเขมรเนี่ยจีนจะเล่นงานคุณไหม
เล่น
คุณก็เป็นประเทศเล็กกว่านี่จีนกล้าเล่นงานอเมริกาไหมก็ไม่กล้าเล่นเต็มที่ก็ไปซัดกันที่สหประชาชาติถูกไหมฮะอเมริกาเนี่ยมันทำอย่างนี้มาแล้วตั้งแต่สมัยปานามาในลิเบียมันก็ทำได้เพราะว่ามันเป็นมหาอำนาจนะมันก็ตั้งข้อหานู่นนั่นนี่ได้นะฮะแล้วเขาก็จะไปเจรจากันจบนะฮะเดี๋ยวอเมริกันเนี่ยมันก็จะเอาพวกทำมันพูดแล้วเนี่ยมันจะเอาบริษัทน้ำมันเข้าไปดูแลกิจการในเวเนมันจะหาทางพยุงให้ตั้งรัฐบาลใหม่อะไรมันก็ว่าไปนะฮะคือถ้ามันทำได้อย่างนี้ทั่วโลกเนี่ยเราต้องเป็นมหาอำนาจก่อนอันดับแรกนะฮะตอนนี้เราอยู่ในอาเซียนอยู่เลยฮะประเทศเรา7
ค่ะ ค่ะ
ปีรัฐประหารครั้งหนึ่งมึงมหาอำนาจตอนไหนก่อนครับ
โอ้โห